น้ำกำลังท่วมสวนปาล์ม คุณเห็นบ่คุณ ไหลข้ามทางพี่น้องเอ้ยน้ำสงครามแย่คู่มอง พักกระเชดทั้งโบทั้งหยัง คุณหนทางถนนเดียวกระโทม เดี๋ยวกระโทมมือแรงมันก็ไหลจอดกันแล้วนี่มองนี่ คุณอะป้าก่อไผ่ท่วมหมดแล้วคุณทางนี้ก็ไหลลัดแล้ว คุณอะสะโบอันนี้จนล้นละ ล้นละล้นละ เดี๋ยวผ้าย้างมาเบิ่งน้ำไหลมองนี้ ก็ไผ่กระโทมนี่ดิไผ่กิมซุ่งมันบ่สะทกสะท้านดอก เนี่ยเคยถ่ายลงคลิปเดี๋ยวตอนไม่มีน้ำมันไม่มีตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้นี่นะเล็กน้อยมาเล่นนี่แหละยังมือแรงมา ปลาซิ่วก็เป็นหมู่เป็นหมู่เอา กระดุงมายกพุ่นปลาบ้างเนี่ยพุ่นพุ่นพุ่น เห็นหัวตูปลาน้ำใส พุ่นมันไหลลัดกันทั้งนั้นก็ไหลมาทั้งนี้ก็ไหลไปน้ำสงครามพี่น้อง เทียงนี้ ก็สิเข้าตารางเทียงแล้วห้องน้ำถ่ายบ่ได้แล้วกัน <laughs> อันเท่าล้อแล้ว เอ้ยพุ่นอะ เอาเดินมาดูใกล้ๆ อืม เสียงน้ำไหลพี่น้องเสียงธรรมชาติ เสียงน้ำไหลค่ะ เขายืนอยู่กลางถนนได้นี่นั่นรถเขาจอดนะคะ ยืนอยู่กลางถนน เอ้ยคันเอากระดุงมายกนี่เนาะเบิ่งบ่เป็นปลาซิว ไปซื้อกระดุงบ่เนาะมายก ตั้งไหลไว้อยู่นี่ มันต้องมีแบตสำรองโอ้นี่เดี๋ยวเพลงนี้มีไฟฟ้านี่ชาร์จได้อยู่นี่แม่นละเห็นละ เห็นมองไหลสดระบาดนี่ ที่มานี่ละ พามาเบิ่งน้ำไหลพี่น้อง <laughs> น้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมอุ้ย หุ่น ท่วมถนนระยะถนนขาดอยู่ดอกคันไหลแห้ง ถนนขาดก็เอางบมาซ่อมแซมอีกพุ่นอะมาขี้หินก็ไหลลงไปเด้ ไหลลงนี้แล้วก็ มันก็ไหลข้ามไปมงพุ้นแหละมงป้ายุค่าที่ผ่านมาพุ่น ทางพุ้นก็ไหลมาคือกันจักสิไปไสบัดนี้ มาหายูกันแล้วก็ จักสิไหลไปทางซ้ายหรือทางขวา มองไหลไหลแห้งมันก็ไหลเนาะ ฟังเสียงน้ำไหลจ้าว่ามีอย่างพามาชมธรรมชาติ น้ำท่วมมันไม่ท่วมบ่าแรงอันนี้มันค่อยๆขึ้นค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะคุณ บรรยากาศดีเถียงหน้าน้อยหลังนี้ สวัสดีค่ะ